แสกเล่ามาข่าวทุกคนครับพ่อและแม่พาลูกไปฉลองวันเกิดในร้านอาหาร ปรากฏว่าเจออาสาสมัครของหาดใหญ่เมากร่างในร้านนะครับใช้อาวุธปืนยิงคนในร้าน ซึ่งพ่อและแม่ของเด็กไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย สุดท้ายถูกจ่อยิงเสียชีวิตในงานวันเกิดของลูก ลูกจะต้องอยู่อย่างไร เพราะว่าต้องสูญเสียทั้งพ่อแล้วก็แม่ในงานวันเกิดของตัวเองอะทุกคนครับทุกคนครับเรื่องราวนี้แซกฝากทุกคนกดติดตามช่องแซกเล่ามาข่าวคลิปนี้กดหัวใจคลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเงียบนะครับคือช่วงเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมาทุกคนครับที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปรากฏว่าอาสาสมัครนะครับคนนี้เนี่ยทุกคนครับเขาเนี่ยอายุห้าสิบปีนะฮะเขาเนี่ยไปร้านอาหารแห่งนี้นะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณดึกๆนะทุกคนครับปรากฏว่าถือขวดเหล้าเข้าไปครับเป็นขวดเหล้าแบนทุกคนจากนั้นเนี่ยมีการสั่งน้ำแข็งแล้วก็โซดานั่งดื่มอยู่ที่ร้านแต่ช่วงนั้นเนี่ยคือมีโทรศัพท์เข้ามาที่เขานะฮะทำให้ทางด้านอาสาสมัครคนเนี้ยทุกคนครับลุกขึ้นนะฮะไปคุยโทรศัพท์อยู่ที่บริเวณหน้าร้านคุยอยู่พักหนึ่งพนักงานร้านก็คิดว่าอ้าวเช็คบิลแล้วเหรออะไรแบบนี้พนักงานร้านผู้ชายเนี่ยก็มาเก็บโต๊ะมาเคลียร์โต๊ะนะครับปรากฏว่าไอ้อาสาสมัครคนเนี้ยทุกคนครับมันเดินย้อนกลับมาที่โต๊ะของมันเองแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่พอใจนะครับมีการใช้อาวุธปืนเนี่ยจ่อที่บริเวณพนักงานร้านของผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำให้พนักงานเนี่ยต้องวิ่งหนีนะฮะจากนั้นมันก็ไปเช็คบิลนะทุกคนครับจ่ายเงินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาท พอจ่ายเงินเสร็จแล้วมันออกจากร้านไปทุกคนครับทุกคนก็คิดว่าเรื่องมันเงียบแล้วปรากฏว่าไอ้อาสาสมัครคนนี้เนี่ยมันก็เดินวนกลับมาครับขับรถวนกลับมาผ่านไปมาสักห้านาทีทุกคนครับวนกลับมาคราวนี้โอ้โหอาวุธปืนเนี่ยทุกคนครับจ่อยิงเลยฮะกราดยิงเลยในร้านนะครับจนกระทั่งทางด้านพนักงานผู้หญิงแล้วก็ทางด้านแม่ของเจ้าของร้านเดินมายกมือไหว้ขอโทษครับแต่ว่าไอ้อาสาสมัครคนนี้ก็ไม่ยอมนะทุกคนครับยิงกราดไปทั่วเลยฮะไปจ่อยิงพ่อและก็แม่ของเด็กที่เขาพาลูกเขามาฉลองวันเกิดอะแล้วลูกเขาเนี่ยทุกคนครับวิ่งหนีนะโอ้โหล้มหัวแตกด้วยปรากฏว่าพ่อและแม่ถูกจ่อยิงเสียชีวิตนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันไม่หยุดเท่านั้นนะทุกคนครับมันก็ยังยิงอยู่ในร้านนะทุกคนจนกระทั่งไปยิงที่บริเวณศีรษะของเจ้าของร้านครับตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะรักษาตัวอยู่แล้วก็มันเนี่ยขับรถหนีออกไปตอนแรกเห็นว่ามันจะไปปลิดชีพตัวเองจบชีวิตตัวเองสุดท้ายครอบครัวของมันนะทุกคนครับไปกล่อมให้มามอบตัวครับเข้ามามอบตัวที่สภ.หาดใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วหลายคนมองว่า อาสาสมัครนะครับของหาดใหญ่ทำไมมันกลางขนาดนี้ไอ้คนนี้เนี่ยทำไมมันกลางขนาดนี้นะครับ มีพฤติกรรมอย่างไรหลายคนบอกว่าโอ้โหอสที่พื้นที่ของหาดใหญ่หรือว่าพื้นที่ของบริเวณภาคใต้อะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันกลางเหลือเกินนะฮะมันยิ่งกว่าตำรวจอีกนะครับแล้วมามอบตัวแบบเนี้ยทุกคนคิดง่ายๆนะว่าโทษมันจะขนาดไหนอะทุกคนครับศาลท่านจะเห็นอย่างไรอันนี้เราก็ไปสามารถไม่สามารถที่จะชี้นำท่านศาลได้นะฮะแต่ว่า กฎหมายจะทำอย่างไรกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เพราะว่าพฤติกรรมมันโหดร้ายจริงๆนะครับ เรายอมรับกันไม่ได้จริงๆนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยอาสาสมัครคนนี้นะครับ ชื่อว่าอาสาสมัครอัครพลผามจำนงครับ